มีนกมาทำรังแล้วก็ไข่ไว้ในกระเป๋าใบนี้ ตะกี้เขามาแล้ว ตัวเขาดำๆ แต่ว่าถ่ายรูปไม่ทัน ตอนนี้เขาบินไปอยู่ที่ต้นฝรั่งนู่น ถ้าซูมทันไหมเนี่ย ซูมก็ไม่เห็นเนาะ แต่นั่นน่ะเสียงของเขา เมื่อเช้าน้องนิติบอกว่ามีไข่อยู่ 2 ฟอง ตอนนี้มี 3 ฟองแล้ว นั่นแหละ แม่นก ถ่ายไกลๆมองไม่เห็น แต่ตั๊กแตนมองด้วยตาเห็นนะ เดี๋ยวต้องคอยติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่าเขาจะฟักอะไรกี่ลูกนั่นน่ะ เสียงเขาเพราะมากเลย ไม่รู้นกอะไร ใครรู้จักบ้าง บอกตั๊กแตนหน่อยนะคะ มันร้องต้อยตีวิบต้อยตีวิบไหม นี่ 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 ตัวนี้เขาบินมาแล้ว ไหนเนี่ย มองเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวซูมออกก่อน นั่น นั่นแน่ นั่นแน่ ตัวเขาหน้าตาแบบนี้จ้ะ นี่แหละ ใครรู้จักบ้างนกอะไร เดี๋ยวซูมอีกที ซูมอีกที เอาไปซะละ โอเค นั้นจบคลิปกันก่อนละกัน